สวัสดีครับผมโอมนะครับจากช่อง Summit Honda Used Car นะครับวันนี้นะฮะโอมมี Civic นะครับโฉมปัจจุบันมาแนะนำนะครับใครที่หารถ Civic โฉมปัจจุบันนะครับไม่ต้องการใช้เงินดาวน์ในการออกรถนะฮะฟรีดาวน์ได้นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับจะเป็น Civic 1.5 นะครับ EL Plus นะครับตัวรถเนี่ยปี 2021 นะฮะปลายปีลูกค้านะครับออกรถวันที่ 30 เดือน 12 ปี 2021 ก็ ปีหนึ่งพอดีนะครับประมาณนี้นะฮะจดทะเบียนปี 2022 นะรถใหม่มากมีประกันศูนย์ต่อเนื่องเหลืออยู่นะครับ คันนี้เนี่ยไมล์อยู่ประมาณ 13,000 กิโลเท่านั้นนะฮะราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ 930,000 บาทนะครับใครที่สนใจนะฮะหารถฟรีดาวน์อยู่นะครับตามมาชมคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับ EL Plus นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ให้ออปชั่นนะครับติดรถมาเนี่ยค่อนข้างครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะพวกไฟตัดหมอกนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับหน้าจอกลางกล้องถอยเนี่ยพวกนี้มีครบนะครับ เครื่องตัวนี้นะฮะ 1,500 เทอร์โบตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกนะฮะรถสภาพใหม่มากๆนะยางก็ปีใหม่นะครับยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย ตัวสีรถนะฮะทางโชว์รูมนี่ปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยทุกคันนะครับไม่ต้องกลัวนะอุบัติเหตุหนักไม่มีมาแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูน้ำมันกันฮะสำหรับ รุ่นนี้นะครับเติมได้ครับได้ถึง E85 นะครับ E20 ก็เติมได้นี่นะฮะ ซื้อผ่านโชว์รูม Honda นะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยนะไม่มีรถอุบัติเหตุหนักมา แน่นอนนะครับ เซ็นเซอร์ถอยนะครับมีให้แล้ว2จุด ด้านท้ายกว้างนะครับ กดปุ๊บเปิดมาเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ยางไหลเครื่องมือแม่แรงพวกนี้ครบเนี่ยครับเดิมๆเลย ไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับเก็บสีปกตินะครับตามการใช้งานของเขา นี่นะใครที่สนใจรถปีใหม่ๆไม่ต้องดาวนะครับใครที่ดูป้ายแดงแล้วรู้สึกว่า ดาวเยอะไปไม่ไหวเนี่ยลองเข้ามาดูคันนี้ได้นะครับสภาพเนี่ยบอกเลยว่าใกล้เคียงป้ายแดงมากๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับมาดูภายในกันบ้างนะครับรถสีดำภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับสีครีมนะสีเบจแบบนี้นะครับ ไฟสองเท้ามีให้นะครับอันนี้มีผ้ายางลายกระดุมเม็ดเล็กนะฮะสวยงามนี่ผมให้ดู ใหม่มากๆเลยคันนี้นะครับ คิ้วบันไดคิ้วกันสาดมีให้ครบ ด้านหลังนี่กว้างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยครับ สตาร์ทนะครับ มาตรวัดสวยงามนะครับ Civic รุ่นนี้นะครับมีพวก Honda Sensing ให้นะครับ Adaptive Cruise Control มีให้พวกนี้ครบนะครับ ไฟหน้าออโต้นะฮะสตาร์ทรถออโต้ให้เลยนะครับกดปิดได้ตัวนี้ มีเตือนนะครับรถคันหน้าออกตัวก็มีนะครับพวกนี้ ดูเลขไมล์ก่อนเดี๋ยวลืมนะฮะ 12,952 กิโลนะครับเรียกได้ว่า รถ เหมือนรถใหม่เลยนะครับคันนี้ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะฮะ พลาสติกกันรอยเฉยๆออกได้นี่ ยังไม่ได้ออกเลย ออโต้นะครับ 930,000 ไม่ต้องดาวนะครับ ไปดูหน้าห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ตัวเครื่องยนต์
นะครับ 1,500 เทอร์โบนะครับ ล้างทำความสะอาดพวกห้องเครื่องให้เราเรียบร้อยนะครับ ดูเลยนะฮะเดิมๆเลยนะครับอันนี้มีเพจเลขตัวถังพวกนี้อยู่ครบนะครับ ตรวจเช็คให้เราเรียบร้อยนะฮะลูกค้าที่เข้ามาชมรถเนี่ยสามารถพาดูประวัติได้เลยนะคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์อยู่นะครับเดี๋ยวไปสรุปตัวรถได้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับชมรถนะครับรอบๆคันนะครับไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าที่สนใจนะครับ
จากที่ได้ชม
Civic 1.5 นะครับ EL Plus นะฮะปี 2021 คันนี้นะครับ ราคานะครับ 930,000 บาทนะครับราคาพิเศษสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะฮะออกรถไม่ต้องดาวน์นะครับแล้วก็ มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับคันนี้ไม่ต้องรอรถใหม่นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับเหมือนทางรถใหม่ป้ายแดงเขานะครับ สามารถชมรถนะฮะได้ที่โชว์รูมซัมมิทฮอนด้าสาขาพัฒนาการนะครับเป็นศูนย์ฮอนด้าขายเองนะครับเปิดบริการทุกวันย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้รถมือเดียวนะครับ มี book service พวกนี้อยู่ครบนะครับและกุญแจ2ดอกนะครับมีประวัติการเข้าเช็คศูนย์รถสวยมากนะครับ หาอยู่นะฮะเข้ามาติดต่อโอมได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อหน้าด้านล่างนะครับผมจะลงไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการแนะนำ Civic สวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ